ทุกคนเคยสงสัยใช่ไหมครับว่าเวลาช่างเขาทำเครื่องให้เราเขาทำยังไงเขาเปลี่ยนอะไรให้เราบ้างคลิปนี้มีคำตอบมาติดตามกันครับอันดับแรกจะต้องถอดชุดสีออกก่อนถอดชุดสีเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ถอดอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องนะครับจากพักเท้าหน้าก่อนนะครับ นั้นก็ตามด้วยท่อไอเสียนะครับ ส่วนท่อไอเสียเราจะต้องนำไปเผาแก๊สนะครับผมที่การเผาท่อไอเสียก็ต้องทำแบบนี้นะครับผมเผาจนกว่า น้ำมันเครื่องที่ตกค้างอยู่ในท่อจะหมดนะครับน้ำมันเครื่องบริเวณนี้มันก็จะแห้งนะครับผมมาแล้วก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ มาก็เป็นไส้กรองอากาศนะครับและนี่ก็คือสภาพนะครับผมมีแมลงสาบด้วยแล้วเราก็จะมาถอดฝาครอบเฟืองโซ่ราวลิ้นก่อนนะครับแต่ว่าต้องถอดน็อตเบอร์สิบฝั่งนู้นนะครับ ก็ให้เคาะขาสตาร์ทนะครับผมยันขาสตาร์ทให้ mark กลมๆตรงนี้นะครับให้มันมาอยู่ตรงกับเดือยตรงนี้นะครับให้มันชี้ไปด้านหน้าแบบนี้นะก่อนที่เราจะคลายน็อตยึดจานโซ่นะครับผมจากนั้นเราก็มา คลายน็อตตัว ยึดจานโซ่ราวลิ้นนะครับจากนั้นเราจะมา ปลดตัวดันโซ่ก่อนนะครับผมโดยใช้ไขควงตอก ตรงนี้มันจะเป็นหัวแฉกนะครับ ซึ่งมันแน่นมากจำเป็นจะต้องใช้ไขควงตอกตอกออกก่อนนะครับ ก็ใช้ไขควงแบนยาวนะครับแหย่ลงไปนะครับแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา ดึงตัวดันโซ่ขึ้นมาจนมันล็อกแล้วเราค่อยปลดโซ่ลงนะครับผม มาเราก็จะมาถอดน็อตยึดตัวดันโซ่นะครับ พวกฝาวาล์วแล้วก็น็อตยึดคาบูเพื่อถอดเอามาทำความสะอาดนะครับผมเกตว่าน็อตยึดคาบูของ Honda นะครับหัวจะใหญ่ หมวกจะบานแบบนี้นะครับผมจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับถ้าสายโช้คเป็นแบบหัวเขียวๆแบบนี้เป็นแบบล็อกแบบนี้นะครับอย่าไปดึง แรงนะครับมันจะหักได้นะครับให้ใช้วิธีนี้นะครับใช้ไขควงแบนแหย่เข้าไปด้านหลังเขาแล้วก็บิด ออกมาเองนะครับตัวหนึ่งที่ให้ระวังก็คือสายระบายไอของคาบูนะครับตัวที่โค้งเนี่ยมันจะมาเข้า ชุดบำบัดนะครับ มันจะอยู่ด้านข้างนะส่วนตัวที่ขึ้นไปหาเรือนกรองเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับงั้นเราก็จะมารื้อเสื้อรื้อฝานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะมีน็อตอยู่ด้านข้างสองตัวนะครับถ้าเป็นหนึ่งร้อยสิบ ไอ เขาก็จะเอาน็อตไว้ด้านในนะครับส่วนเรียบร้อยไม่มีนะครับ นี่ก็คือสภาพฝานะครับผมแสดงว่าน้ำมันเครื่องขึ้นหัวลูกสูบแบบเต็มๆเลยนะครับดูฝาสูบบ้างนะครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็มีเพลาลูกเบี้ยวนะครับหรือเรียกว่าแคมนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีแกนกระเดื่องกดวาล์วนะครับแล้วก็มีชุดนี้ชุด ไอ ดี ชุดไอเสียนะครับก็มีสปริงแล้วก็มีวาล์วนะครับแล้วก็มีเล็บวาล์วแล้วก็ตัวแผ่นรองเล็บวาล์วนะครับผมส่วนเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยแกนกระเดื่องเนี่ยมันจะมียาวมีสั้นนะครับตัวยาวเนี่ยเป็นของไอเสียนะครับผมแกนกระเดื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ roller นะครับเป็นแบบลูกกลิ้งมันก็จะสึกหรอได้ยากนะครับแต่ที่อยากให้ service ก็คือตัวนี้นะครับ สกรูปรับตั้งวาล์วนะครับควรถอดออกมา ขัดกับกระดาษทรายให้หน้าสัมผัสมันเรียบนะครับเวลาเราเปลี่ยนวาล์วใหม่จะสังเกตว่าไอเสียมันจะสึกกว่า ไอ ดี นะครับผมมันจะเป็นรอยมากกว่านะครับถ้าเราทำให้มันเรียบแล้วก็เวลาปรับตั้งวาล์วมันก็จะแม่นยำขึ้นนะครับผมส่วนวาล์วเราก็คงต้องเปลี่ยนทั้งวาล์ว ไอ ดี ไอเสียนะครับดูส่วนของเสื้อสูบและลูกสูบกันบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกเดิมแท้เลยนะครับผมแสดงว่ายังไม่เคยคว้านเลยเพราะว่าดูจากกิ๊บล็อกนะครับถ้ากิ๊บล็อกมาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสาเหตุที่หลวมก็เพราะว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับผม ดูจากแหวนกวาดน้ำมันนะครับนี่เห็นไหมมันจะเล็กผิดปกตินะครับเพราะว่าแหวนมันเกิดความร้อนแล้วมันถูกับผนังกระบอกสูบเมื่อมันไม่มีน้ำมันหล่อลื่นนะครับมันก็จะเกิดความร้อนนะครับคราวนี้พอแหวนมันเล็กลงลีบลงนะครับมันก็ไม่สามารถกวาดน้ำมันได้น้ำมันก็เลย แทรกขึ้นมาที่หัวลูกสูบแล้วก็โดนเผาไหม้นะครับผม เสื้อก็เป็นรอยนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าให้คว้านใหม่คว้านใหม่ก็หมายความว่าเขาจะคว้านแล้วผิวผนังเสื้อสูบเราก็จะเรียบลูกสูบใหม่ที่เราใส่ไป ทั้งแหวนทั้งลูกมันก็จะเรียบเรียบกับเรียบสนิทกันโอกาสควันมันก็เลยไม่เกิดขึ้นนะครับไม่แนะนำนะครับผมให้เปลี่ยนแค่ลูกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าไม่จบแน่นอนนะครับผมบูชเสาเสื้อนะครับเทคนิคก็คือนี่นะครับสว่านเกลียวซ้ายนะครับผม เหมือนที่ลงคลิปให้ดูไปนะครับเอาออกง่ายไม่เสียของแน่นอนครับอันนี้มาถึงฝั่งจานไฟกันบ้างนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมทำเครื่องผมจะเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นให้ลูกค้าไปเลยนะครับผมต้องถอดน็อตยึดฝาครอบสเตอร์ออกก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยน็อตยึดฝาครอบจานไฟนะครับ แล้วก็มาถอด แจ็คสายไฟตรงนี้ก่อนนะครับก็โดยการดึงไฟเบอร์ตรงนี้ออกมานะครับมันจะมี ล็อก พลาสติกล็อกกันอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้แงะออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับผมสายไฟก็จะอยู่ด้านหลังนี่นะครับก่อนที่เราจะถอดฝาครอบนะครับก็ให้เราล้างทำความสะอาด ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ลมเป่า สิ่งสกปรกนะครับตัวนี้เราไม่ต้องถอดล้อแม่เหล็กนะครับเราสามารถใช้ลวดนะครับคล้องเข้าไปด้านในแล้วก็เอาโซ่ออกมาได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะมี ตัวประคองโซ่อยู่ด้านในนะครับให้งัดออกมานิดนึงนะครับผมใช้ไขควงงัดนะครับ ให้มันห่างนิดนึงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับการรื้อการถอดเครื่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้านะครับเกี่ยวกับการประกอบนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผมสวัสดีครับ